นี่เป็นไง น่ารักมาก
มากันเยอะๆนะคะ
อะไรนะแหม
มากันเยอะๆนะคะ มากินหอยค่ะ
หอยใคร
หอยมหาลัยหอยมาดามแซ่บเองค่ะ
นี่
ลด
เต้นยั่วเต้นยั่วเต้นยั่ว นี่
มาเลยค่ะ
ครับวันนี้หนุ่มเมืองชล Channel YouTube นะพามาอยู่ที่ พัทยานะนี่ทะเลสวยๆเลยด้านหลัง นี่นะวันนี้เราจะมาหา มาดามยำแซบนะ TFC ขอกันมานะครับนางน่ารักมากนะยำก็อร่อยนะอยู่พิกัดนะอยู่ อะไรนะ พัทยาหาดจอมเทียนนะครับเดี๋ยว ต้องไปดูว่าวันนี้น้องเขายำอะไรกันมั่งนะเดี๋ยวเราจะพากันเข้าไปดูนะแต่ สามารถซื้อแล้วมาปูสาดปูเสื่อนะนั่งกันได้เลยนะตรงนี้นะชายทะเลนะครับ มี ข่าวมาแว่วๆนะว่า street food จอมเทียนจะกลับมาเปิดอีกครั้งนะเร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ต้องรอติดตามดูนะว่าเขาจะเปิดเมื่อไหร่นะเดี๋ยว หรือเปิดเมื่อไหร่พี่หนุ่มจะมาอัปเดตให้ดูก่อนเพื่อนเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเข้าไปดูยำมาดามยำแซ่บกันนะเดี๋ยวเข้าไปดูที่ร้านกันเลยนะครับตามผมเข้าไปเลย
ซื้อเนี่ยแหละของที่เรามีขายอยู่เนี่ยแหละ เทน้ำแข็งแล้วก็ตะกร้าเล็กๆสี่เหลี่ยมเล็กๆเรียง เรียงเนี่ยเรียงได้ใช่ไหม
มาดามสวัสดีครับ
สวัสดีคะ
เจอกันอีก่แล้วนะมาอีกแล้วนะ นี่
วันนี้นะคะ
วันนี้ พิกัดร้านนะหน้ายอเลเลยนะครับ
เหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิมเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นยำอะไรครับ
ยำกุ้งสุกค่ะ
ยำกุ้งสุกนะ
ใช่ค่ะ
นี่
น้ำปลาร้าค่ะ
อันนี้น้ำปลาร้านะครับ นี่เรามาเจอน้องหมิวอีกแล้วนะมาเหมือนเดิมตามคำเรียกร้องของ FC นะครับ
มาเหมือนเดิม
สีน้ำปลาร้า
เอ้ย อันนี้เป็นยำหมูยอก่อนดีกว่า
วันนี้มาในชุดสวยงามมาก ไหนเต้นไหนยำไปไม่โยกไปเลยวันนี้
ยังโยกค่ะ
นี่มันต้องอย่างนี้ มาดามตัวจริง
แน่นๆค่ะวันนี้
จุกๆเลยนะครับ
จุกๆเดี๋ยวเอาหมูยอก่อน
นี่หมูยอ
เป็นหมูยอก่อน
โอ้ยเล็กๆแต่ถึงใจ
ดุนเล็กค่ะแต่ถึงใจ เล็กๆแต่แซ่บค่ะ
นี่เล็กๆแต่แอบแซบนะมาดามบอกนะ
แต่แซ่บค่ะ ใส่2ดุ้นนะคะ <chuckles>
ใส่2ดุ้นเลยเหรอ
ใส่2ดุ้นค่ะ
2 ดุ้นเท่าไหร่ครับมาดาม
89 บาทค่ะ ไม่แพงค่ะ
89 บาท
ค่ะ
ให้กันจุกๆแบบนี้เลยนะ
จุกๆค่ะ
หมูยออุบลอย่างดีด้วย
แน่นๆค่ะ
นะถ้าคลิปนี้ติดลิขสิทธิ์ก็จะใส่เสียงเพลงทับเข้าไปหน่อยนะเพราะเราอยู่หน้าร้านอาหารเลยนะครับ น่ากินยั่ว ยั่วเพศมากเลยนี่
ต้องยั่วอย่างนี้ค่ะ
ต้องยั่วไง
<laughs> เปิดนะ
นี่กล่องก็จะมีฝาปิดอย่างดีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่อย่างนี้เลยนะ
<chuckles> เฮ้ย เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนี่ค่ะ
นี่สวยงาม นี่เป็นเมนูทางร้านนะครับ นี่ยกร้าน450 บาท นี่อันนี้เป็นน้ำยำ ยำอะไรนะ
อันนี้ยำกุ้งสุกค่ะ
ยำกุ้งสุกนะครับ
ใช่ ปลาร้า
แบบปลาร้านะครับ น้ำยำนี่ยั่วเพศกันไปเลยนะ
สูตรผีบอกค่ะ
สูตรอะไรนะ
<chuckles> สูตรผีบอก
สูตรผีบอกอีกแล้ว <laughs> แล้วถ้าผีไม่บอกใครบอก
กระเทย <laughs> ค่ะ
กระเทยบอก
เดี๋ยวรอกุ้งนะคะแป๊บนึง
นี่วัตถุดิบก็จะแช่เย็นอยู่ในนี้เลยนะครับ
ค่ะ
นี่จะกินสุกกินดิบบอกมาดามเดี๋ยวมาดามจัดให้นะ
ใช่ค่ะ
วิกุ้งตัวใหญ่มากวันนี้
วันนี้กุ้งตัวใหญ่ค่ะ
นี่ให้แบบไม่นับชิ้นอีกต่างหาก
ไม่นับชิ้นค่ะ
ขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะมาดามบอกนะ
จับใส่อย่างเดียว <laughs> เดี๋ยวเราให้น้ำลอยก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง ดูน้ำยำยั่วๆค่ะ
น้ำยำยั่วๆดูสี ไม่รู้ว่าสีน้ำยำกับสีแม่ค้าไหนยั่วกันนะไปดู
แม่ค้าค่ะ
แม่ค้ายั่วกัน
ต้องโยกแล้วค่ะรอบนี้
นี่รอกุ้งสุกอยู่นะ
รอกุ้งสุกค่ะแป๊บหนึ่งค่ะวันนี้ลมนิดหนึ่ง
นี่นะสุกแล้วนะครับ
สุกแล้วค่ะนี่ค่ะ
ไม่ว่าจะปูม้าปลาหมึกกุ้งนะสามารถทำสุกให้ได้เลยนะครับ
ลวกได้ค่ะ
แจ้งมาดามได้นะมาดามจัดให้นะครับ
<laughs> นี่ค่ะ
ยั่วยั่วยั่วอีกแล้ว
ยอเพศ
<laughs>
<laughs> ได้แล้ว
ต่อด้วยยำอะไรครับมาดาม
ยำหอยนางรมค่ะ
ของใครเอ่ย
ของมาดามแซ่บ
ของมาดามแซ่บ <laughs> นี่เป็นยำหอยนางรมนะครับ
ยำหอยนางรมที่ใส่ปลาร้า
ที่ใส่ปลาร้า
ใช่
เดี๋ยวมาดูกันนะ
และไม่ใส่พริกเผา
แต่ไม่ใส่พริกเผา
ใช่ เป็นสูตรของทางร้านค่ะ
เป็นสูตรของมาดามเองนะ
ของมาดาม
เดี๋ยวมาลุ้นกันมาลุ้นกันหอยน้องหมิวใหญ่ไหมวันนี้นะ
วันนี้ไซส์กลางค่ะหอย
หอยกลาง
หอยกลาง สูตรนี้ลูกค้าบางคนก็ติดนะคะ
ใช่ไหม
ใช่
วัตถุดิบของน้องบิวนะก็จะแช่เย็นไว้ตลอดนะครับ เพื่อความสดใหม่ของวัตถุดิบนะครับ
แป๊บนึงค่ะ
เดี๋ยวน้องหมิวล้วงหอยอยู่นะให้น้องหมิวล้วงหอยแป๊บนึง
ล้วงหอยค่ะ ล้วงนานหน่อยนิด
ล้วงนานหน่อย <laughs> นี่มาแล้ว
ให้2 กระปุกค่ะ
นี่เดี๋ยวต้องขอมาดามดูหน่อยมาดามหอยใหญ่ไหมวันนี้
วันนี้หอยกลางๆ
ฮะ
วันนี้หอยกลางๆค่ะ
โอ้ยนี่ขนาดบอกหอยกลางนะ
ใช่ค่ะ
ยังขนาดนี้นะถ้าหอยใหญ่จะขนาดไหน
หอยใหญ่ก็หอยมาดามแล้วค่ะ
หอยใหญ่ต้องหอยมาดามแล้วนะ นี่
<laughs> ยั่วๆค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
นี่พี่หนุ่มมานี่เห็นโพสต์นะว่าถ้าใครมากินยำเนี่ยเดี๋ยวตีลังกาโชว์
<laughs>
ไม่รู้จะได้ดูหรือเปล่า
น่าตีอยู่หน้าร้านนะคะ <laughs> อ๋อไม่ตีค่ะ
ตีไหมตีไหม สักรอบไหมสักรอบไหม
ไม่เอาค่ะ
รอบนึงรอบนึงรอบนึง
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ เอาจริงเปล่าเอาจริงเปล่า
เอาจริงเหรอไม่เอาดีกว่า
นี่ โอ้โห นี่หอมเจียว
ยั่วๆเหมือนกันค่ะหอมเจียว
ยั่วๆเลยอันนี้ของหนุ่มเมืองชลเองนะ นี่ จุกเปล่านี่จุกๆเลยนะครับ แล้วอันนี้เป็นยำหอยนางรมมาดามนะ มาดามท้าพิสูจน์นะ ว่าอร่อยไหมดูหอมเจียว หอยเดี๋ยวพี่หนุ่มชอบกินหอยนะ เฮ้ยอร่อย ได้ความสดของ หอยนางรมนะ แล้วก็ความนัวของปลาร้า บวกกับน้ำยำแซ่บๆนะ บอกเลยว่าฟินมากเดี๋ยวให้ดูหอยก่อน เป็นไง เฮ้ยอร่อยจริง
หนูน้ำลายสอ
ฮะว่าไงนะมาดาม
หนูน้ำลายสอ
เมื่อกี้เดี๋ยวพี่ว่านี่มีช้อนอยู่
หนูน้ำลายแตกเลยจ้ะ
มานี่มา
ไม่เอาค่ะกินเลย หนูน้ำลายแตก
มาแตกตามเลยเหรอ อร่อยจริงมาดาม
คือน้ำลายค่ะตอนนี้
นี่หอมเจียวกรอบๆ อร่อยอร่อย ให้ดูหิวให้ดู หอยน้องหมิวก่อนเนี่ย เป็นไงหอยมาดาม หอยเขานี่ หอยเขาหอยเขา
หอยมหาลัยค่ะจะใหญ่หน่อย
ถามจริง แล้วหอยมะนาวแล้วทำไง นี่
ตีลังกาไหมคะเดี๋ยวตี
เดี๋ยวบอกจะตีนกาโชว์ไง ไหนมีเปล่ารอบเปล่า
มา
มาหยุดครับ
จะให้ตีลังกาเหรอคะ ตีเลยใช่ไหม
ตีเลย
ตีเลยนะคะ
ดูมาดามดูมาดาม
ไม่ได้ตรงนี้ค่ะ
ตั้งไหน
หน้าร้านค่ะจะถ่ายตรงนี้ค่ะตรงนี้
เดี๋ยวดูมาดามโชว์
เดี๋ยวนะ
นี่ นี่ไง น่ารักมาก
มากันเยอะๆนะคะ
อะไรนะแหม
มากันเยอะๆนะคะมากินหอยค่ะ
หอยใคร
หอยมหาลัยหอยมาดามแซ่บเองค่ะ
นี่
ลด
เต้นยั่วเต้นยั่วเต้นยั่ว นี่
มาเลยค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวเมื่อกี้มาดามทำอะไรอ่ะ
เมื่อกี้ตีลังกาค่ะเรียกลูกค้า
อ๋อ เห็นโพสต์ในเฟซนะว่าใครมากินยำจะตีลังกาโชว์
ใช่ค่ะ
นี่มา100 คนไม่ตี100 รอบเหรอ
โอ้ย
นี่ตีไปกี่รอบแล้ววันนี้50ได้ยัง
โอ้ยวันนี้ได้ประมาณ 3-4 รอบแล้วค่ะวันนี้ค่ะ ขอยาดมค่ะยาดมยาดมอยู่ไหนคะยาดม
จะดมที่ไหน โอเคเดี๋ยวมาดามฝากร้านหน่อยครับอยู่ที่ไหน
ได้ค่ะ มากินยำกันเยอะๆนะคะมาดามแซ่บค่ะที่ร้านยอเลค่ะหาดจอมเทียนนะคะ
พัทยา
พัทยาค่ะ
ขายวันไหนถึงวันไหนครับ
ขายทุกวันค่ะหยุดวันจันทร์ค่ะหยุดทุกวันจันทร์นะคะ
หรือไปติดตามในเพจได้เพจว่า
ใช่เพจยำมาดามแซ่บค่ะ
นี่นะมาเจอน้องได้นะน้องน่ารักนะครับนิสัยดี
ค่ะ เปิ ด5 โมงเย็นถึง3 ทุ่มนะคะ
5 โมงเย็นถึง3 ทุ่ม
ใช่ค่ะ
โอเคสำหรับคลิปนี้คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะเดี๋ยววันนี้ขอบคุณมากครับน้องมาดามสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ